สวัสดีครับวันนี้เป็นเกมที่สนามกีฬากลางจังหวัดระยองมานีมังกรระยอง f c เปิดบ้านเจอกับปราสาทสายฟ้าบุรีรัมยูไนเต็ดเจ้าถิ่นระยอง f ออยู่ในอันดับที่16นะครับเป็นบุยเลยนะครับส่วนบุรีรัมยูไนเต็ดอันดับ3ครับเราไปดูกันที่ผังการเล่นนะครับระยอง f c วันนี้3-4-3ครับส่วนทีมเยือนบุรีรัมยูไนเต็ดครับวันนี้3-5-2เป็นแผนหลักของพวกเขาครับอาครับเกมเริ่มครับขุศินคุณทีทิชัยนวลจันทร์ครับให้สัญญาณเริ่มกรขัันคบ อาครับลูกเตะมุมได้ลุ้นประตูขึ้นนําตั้งแต่ต้นเกมครับบุรีรัมย์รัตนากรเปิดเข้ามาตรงนี้แล้วโขกโอ้โหแล้วบอลบงเข้าไปเลยครับโอ้โหเริ่มเกมมา1นาทีกับ27วินาทีครับหูก็จะมาเปิดมุมของรัตนากรครับแล้วไมาข้อมงนี่โดนหัวไหล่นะครับและจังหวะต่อเนื่องครับปิยพลก็ถอยหลังมงแบบเจ้าตัวก็ไม่คิดก็ว่าจะเข้าครับสุดท้ายเข้าจริงๆครับแนวรุกนที่ใช้องทูด้วยนะครับมีกว่ออกซ์าร์ตัวจริงครับอาครับถึงแกโซ่มาทางซ้ายสัตย์รัก แล้วเปิดเข้ามาเก็บบอลตรงนี้แล้วกดกวอีกทีับโบไมเควสติดแซฟนะครับของอนุสิทธิ์ครับยังไม่ได้ครับบุรีรัมยังแค่หนึ่งศูนย์ครับแขวดด้วยขวาดูครับจังหวะที่เบียร์จากอารมิเตอร์แล้วเนี่ยครบหันมาเจอบอลแต่บอลมันไม่ออกซ้ายออกขวาแล้วครับไมค์คอนย้อน,นกลับไปปียับพลเบอร์หนึ่งสองมาเอาครับองคูไหลมาไมค์คอนมาเกรสไหลต่อมาอินเกรโซเข้าซ้ายแล้วยิงตรกนี้ ชนเสาครับยังแค่1-0ครับแล้วจังหวะนี้ครับอิงเกรโซยิงเนี่ยโอ้โหบอลโดนโคนเสาแล้วมันเป็นเหลี่ยมที่โดนเต็มเลยครับบอลเลยกระดอนออกมาครับรัตนากอนปัดลูกนี้เข้าไปแล้วคงนี่2-0ไปเลยครับโอ้โหดูครับน่าถือว่าเป็นการนํำทางรวดเร็วจริงๆครับสําหรับผู้มาเยือนครับดูครับจังหวะเปิดเนี่ยหยดไปตรงนั้นนี่โอ้โหดูครับขึ้นมาคนเดียวครับไม่มีผู้เล่นระยองมากระโดดเบียดใดๆทั้งสิ้นครับ แล้วก็ผ่านทั้งยอดรักนาเมืองรักแล้วก็อนุสิทธิ์เติมมีเข้าไปครับ2 0แล้วครับบริรัมยูไนเต็ดวัสุศิวกิจก็ย้อนกลับไปทางซ้ายใหม่แล้วครับคือย้ำไปทางซ้ายนู่นเลยครับยอดรักบรรจงเปิดมาแล้วโขกลูกนี้ครับมาเนี่ยก็มีโอกาสโขกแล้วเมธีบอลยังมาทางขวาที่โกชิโอคุโบย้อนกลับมาอนุชิตเงินบุคคลกึ่งยิงกึ่งผ่านบอลผ่านหน้าป,ประตูออกหลังไปนี่ครับคนนี้ก็เข้าไม่ถึงบอลครับเมธีสารคกคำครับ ดูครับจังหวะที่รับบอลจากโอคุโบะแล้วดึงตรงนี้ครับสัสลักหายไปเลยครับแล้วยิงโอ้โหกึ่งยิงกึ่งผ่านไปนะครับสิวรักเองก็ปัดไม่ถึงส่วนเมธีก็เข้าไม่ถึงครับบอลเลยออกหลังไปเลยรัตนากรวันนี้ขยับมาเล่นมิดฟิลด์ครับถือว่าทำได้ดีครับรัตนากรแล้วมาครับตรงนี้องทูองทูซ้ายมีสัสลักไขประโคนแต่งลูกนี้แล้วกดหน้าติดแซฟของอนุสิ์ครับแล้วเพียรที่ออกหลังไปนี่ครับเจ้าพีสัสลักไขประโคนครับ ดูครับจังหวะที่อิงเกรโซทําทางไปแต่สัสลักบอกขอกดก่อนครับที่ถ้าได้มาสักประตูนี่ก็จะทําให้มีความหวังมากขึ้นนะครับในช่วงพักแล้วเปิดเข้ามาอุ้ยล้วบอลผ่านหน้าปากประตูแล้วกดซ้ายทียอดรักข้ามคานครับไปดูดูว่าฉลับใครหรือเปล่าครับน่าจะเป็นลูกเตะบุมแล้วครับของระยองโอ้โหได้ลุ้นเลยครับแล้วนี่ครับฟรีคิกตรงนี้ครับหยดมาอู่แล้วยอดรักยิงดูครับโอ้โหทิ้งตัวขวางไว้เลยครับปียพลครับคือตอนนี้ทด เกินมาแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวดูพุทธสินคุณธีทิชัยครับอาครุณพุทธสินคุณธีทิชัยนวลจันทร์ครับปอนุวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับก็เป็นระยองเอฟซีเจ้าถิ่นนะครับตามหลังบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่ศูนย์ประตูต่อสองครับเกมครึ่งเวลาหลังที่สนามกีฬากลางจังหวัดระยองเริ่มเกมแล้วนะครับก็เป็นฝั่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมเยือนครับที่บุกมานำระยองอยู่สองประตูต่อศูนย์ครับ รัตนากรไปที่ไมคคอนสุประโชคสารชาติเจอความใหญ่ของดัมมิตเตอร์ครับย้อนกลับมาอุ้ยเราเคลียร์ไม่ดีครับสุประโชคสารชาติแม่ลูกนี้จิ้มเข้าไปแล้วครับโอ้โหยุนี้อย่างสวยครับ3ามศูนย์ไปแล้วครับจากสุประโชคสารชาตินี่ครับจังหวะที่เคลียร์มาแล้วมาเข้าทางแตะมาแล้วดีดด้วยขวาบอลติดไซ้ก้อยเบียดเสาเข้าไปเลยครับสุดๆครับลูกนี้ทักษะ หัวจิตหัวใจนี่เกินร้อยจริงๆครับสุภโชคสาร,รชาติแล้วพุ่งไปยังไงก็ไม่ทันแล้วครับอนุอสิตเติม์มีครับซึ่งเป็นโซนปลอดภัยเนี่ยถึง10แต้มครับนะนั้นก็เกมมันก็เหลือน้อยลงด้วยนะครับนะอุ้ยแล้วเข้าลูกนี้ครับโอ้แล้วเจ้าตัวดัมิเตอร์นี่นั่นแหละครับโอ้โหเจ้าตัวนี่ยอมรับแต่โดยดีครับเป็นเหลืองที่2อครับดัมิเตอร์โดนไล่ออกครับ จังหวะเข้าถึงบอลช้าครับคือเสียไปเนี่ยรู้ตัวเลยครับเพราะมีใบเหลืองติดตัวอยู่แล้วครับอดัมมิตเตอร์เล่นเหลือ10คนเดียครับนี่รับจังหวะที่บอลออกจากเท้าสุภโชคสารชาติไปแล้วครับมิตเตอร์มาถึงช้ากว่าครับแล้วมาแบบไม่มีเบรกด้วยครับเล่นง่ายๆกับอนุชิตอุ้ยแล้วพลิกสวยครับแต่ว่าพอบอลแรกมาก็โดนแย่งไปครับ แล้วไหลมาช่องนี้ตวัดยิงเอา4-0ไปเลยครับทีเคไปต่อแล้วครับปีวอนผาพิชกุลแล้วเขาไปเช็คอีกทีนะโอ้โหยิ้มหวานกว่านี้ก็น้ำตาลปึกแล้วครับดูครับจังหวะบอลที่แลบมาตรงนี้อ้โหขาวสะอาดครับลูกยิงของปีวันผานิชกุลครับจังหวะให้ของจักรพันธ์แก้วพรมครับโอ้โหดูครับโอ้นี่นี่ถือว่าสุดๆจริงๆิครับคินเลิ์พาสของจริงคือแบบนี้แหละครับอาครับพอไม่มีรัตนากรนี่ก็เป็นคนนี้ครับจักรพันธ์แก้วพรมครับ จักรพันธ์เปิดเข้ามาอุ้ยแล้วยืนเกรงคอร้อมงงครับสุภชัยใจเด็ดอุ้ยนรับบอลอีกทีครับอนุสิทธิ์โอ้ยังแค่4-0ครับไม่มีเซฟวันนี้นี่ไม่รู้จะทะลุไปกี่ลูกครับดูครับเกรงคอร้อมงงตรงนี้ครับแล้วตกพื้นนี่โอ้โหเหมือนเซตเลยครับอีกทีนึงครับฟรีคิกจักรพันธ์แก้วพรมวเปิดตรงนี้ไม่ขึ้นครับยิงเทียวมาเทียบผิดทักแล้วกระจายย้อนกลับไปแบบนั้นก็อันตรายครับปิยพล พิยพลขานิชกุลกรไถ่ายแล้วเปิดย้อนกลับมายังเก็บได้ครับต้องมาช่วยเกมรับแล้วครับดูน้อเปาโลแล้วเคลียร์ไม่ดีกดอีกทีแล้วลูกนี้ข้ามขานได้มามีโอกาสลงมาได้ซัดเลยครับและจังหวะยิงนี่แกปั่นด้วยปั่นด้วยขวาเลยนะครับดูครับเนี่ครับแล้วบอลข้ามคานไปครับบอลของระยองจังหวะจะเคลียร์นี่ไม่ขาดครับยอดรักโอ้โหเกือบโดนประตูที่5้าเลยครับยิงลูกนี้นี่ได้ลุ้นเลยครับอภิวัฒน์ัวลหิน ของทูเปิดเข้าไปจากตะเล่นต่อจากกปลด่อ่าวครับเปลี่ยนมาทางขวาตรงนี้มีพื้นที่มีเวลาครับสุภโชคสารชาติสุภโชคสับอุ้แล้วเข้ากลางมาส้มลวนและกินลูกนี้5-0ไปเลยครับเป็นจัดกิดราบตระกูลระกูลครับจังหวะที่พาเข้ากรอบไปโทษของสุภโชคสารชาติหนีสุวัสด์ไปได้ครับแล้วสุวัสด์หันมาเจอบอลก็สกิดจะสกัดเลยครับ แต่แม่บอลมันไปเข้าทางจากกลิดก็แปรแบบไม่ต้องจับเลยครับอนุสิทธ์เจอจ่อๆแบบนั้นล่อเป้าเลยครับ5-0ครับบุรีรัมยูนเต็ดอนนี้ทดครบดูนาฬิกาแล้วแล้วประสินคุณทีิชัยนวลจันทร์ครับเป่ากุวีดหมดเวลาการหนึ่งขันครับก็เป็นบุรีรัมยูนเต็ดนะครับที่บุกมาถล่มทยองเอฟซีถึงถิ่นไป5ประตูต่อ0ครับ,บร